وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم ربي زدنا علما نافعا อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นก็ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺได้ส่งฮิดายะห์ตอฟิกนะครับให้กับผม พี่น้องเรานะครับมัสยิด บานไซโปแห่งนี้นะครับแต่อยู่การคุมดูแล นะครับของท่านผู้นำเราอิหมัมลีนะครับ โดยความเมตตาฮิดายัตนะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เมตตาเราทุกคนได้ทำการละหมาดวันศุกร์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็มาถึงอีกศุกร์หนึ่งแล้วนะครับถือว่าเป็น ความเมตตาที่มหาศาลความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งให้กับบรรดาผู้ที่เป็นบ่าวนะครับเราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเมื่ออัลลอฮฺเมตตาให้ชีวิตเราแล้วเราต้องทำการชุกโกในการที่จะพยายามศึกษาเราเรียนหาวิชาความรู้ในด้านศาสนาเพื่อให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงนะครับอ่าพึงพอใจในชีวิตที่เราได้มานั้นทั้งหมดนะครับฮัมดุลิลละห์เราเป็นบ่าวคนนึงที่สร้างอามัลอิบาดะห์ประจำวันทุกวันนี้ นะครับอิบาดะห์ทุกชิ้นที่เราทำไปนั้น ผลก็มันจะออกมาในตอนนะครับอ่าเราจะอยู่ในกุโบร์นั่นแหละนั่นคือผลที่จะออกมาให้เห็นส่วนดุนยานี้นะมันไม่ปรากฏผลให้เห็นก่อน ไม่ได้ปรากฏผลให้เราเห็นก่อนครับพี่น้องนะครับอ่าจะได้เห็นคือตอนที่เราอยู่ในกุโบร์นั่นแหละสิ่งที่เราจะได้เห็นชัดเจนเมื่ออย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอ่าได้กล่าวไว้ครั้งหนึ่งนะครับท่านนบีบอกว่า อ่า bahwasanya bersabda ia tiada halan นะครับอ่านบีว่า awan-awan sewaktu yang dihitamkan pada hari kiamat. Nah, awan-awan sewaktu yang dihitamkan pada hari kiamat. นบีว่าสิ่งแรก ที่จะดำในวันกิยามะห์นั้น muka orang yang meninggalkan sembahyang คือใบหน้าของคนที่ทิ้งละหมาดเห็นไหมอ่ะปรากฏเห็นเลยเลย ได้เห็นชัดเจนเลยไง ปรากฏการออกมาเห็นชัดเจนเลยวันกิยามะห์ เราทิ้งมายังเราอยู่ดุนยานี้นะมันไม่ปรากฏ เราว่าโอ้บ่ไม่มายังบ่นุกคน คนปวดคนนี้เขาไม่มายังบ่เขารวยกันที่ตาย นะครับอ่าเขาแค่รถบายที่ตายแล้วไปตรงนี้มาในบายบาย นะครับบุคคลไม่มายังกันเลยมัด นะครับ นั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ลงโทษท่านตาให้เห็นชัดเจนในดุนยานี้กับอุมมะฮ์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับอัลลอฮ์จะไปให้เห็นในวันกิยามะห์นี่เมื่ออย่างนบีว่าสิ่งแรกที่จะดำ นะครับบุคคลนึงนะคือใบหน้าของคนที่ทิ้งละหมาด ใบหน้าของคนที่ขาดมายังหาเวลา นะครับใบหน้าคนคนที่ว่าไม่ละหมาดเลยนั้นไม่มายังเลย นะครับไม่กอดอไม่ชดใช้ลบเลย นะครับความตายมาเยือนเขา นะครับหาถึงนั้นแหละ ไปได้เห็นในวันกิยามะฮ์ดุนยานี้ซ่องตาว่าเราไม่เห็นนะนั่นคือสิ่งที่จะเห็นได้ชัดในวันแห่งการที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ Dan suatu riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam และมีอยู่ รายงานส่วนหนึ่งจากท่านรอซูลุลลอฮ์เป็นรายงานหนึ่งจากหะดีษ Bahwasanya bersabda ia นบีได้เคยกล่าวตั้งไว้ว่า Aku lihat seorang lelaki daripada umatku นบีว่าข้าได้เห็น ชายคนหนึ่งจากอุมัตของข้า เห็นไหมอ่ะอัลลอฮ์จะให้นบีเห็นมาสิ่งที่อยู่ในกูโบสิ่งที่ว่าอยู่ในนรกนั้นพอนบีสิ่งที่อยู่ในนรกในสวรรค์นบีเคยขึ้นไปเห็นโดยซ่องตาหัวเองพี่น้องกับไม่ใช่นิทาน ไม่ใช่นบีลงมาเล่าเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เป็นนิทานไม่ครับเป็นเรื่องจริงแต่ที่เห็นมากับตาว่าเองในคืนอิสราเมียราช คืนเด็ดทันไปรับละหมาดห้าเวลา ทุกปรากฏการณ์อัลลอฮฺตะอาลาใช่เห็นหมดเลย นะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องลาวเมื่อเราหนังเล่นั่งเล่โทรทัศน์เลยวันนี้ นะครับไม่ใช่ครับเป็นเรื่องจริง ที่นบีเห็นมา นบีแกได้เห็นชายคนหนึ่งจากอุมมะของแก Sungguhnya ชายคนนี้นั้นอ่า didatangkan akan dia malaikat maut นะครับได้มีมาเลกาตมูต ซึ่งมาเลกาตมูตเนี่ยคือชื่อว่ามาเลกาตมูตนั้นมาเลกาตอิสราเอลเป็นผู้ทำหน้าที่ชักวิญญาณของมนุษย์ นะครับครั้งหนึ่งมาเลกาตมูตนั้นมาเอามาห้าเข้ามาห้าชายคนนี้แหละได้เวลาเลยแล้วที่มาเอาวิญญาณแล้ว นะครับถึงแก่ความตายแล้ว Padahal lelaki itu ในขณะที่ชายผู้นั้น Orang yang berbuat bakti bagi ibu bapaknya เป็นคนที่ทำดีต่อพ่อแม่ของเขา เป็นคนที่ทำความดีเคารพภักดีต่อพ่อแม่ นะครับเป็นคนที่เชื่อฟังพ่อแม่ นะครับมีพ่อแม่แก่ชราก็ดูแล นะครับต่อให้ท่านจะย่าย่อผือนะครับก็ช่วยดูแลอยู่ตรงนั้นและไม่ทิ้งไม่สัตว์ถันสำคัญมากเลยพ่อแม่นะครับชายคนนี้นั้นทำดีต่อพ่อแม่มาตลอดดูแลอยู่ตลอด นะครับไม่รังเกียจต่อให้พ่อแม่แกนั้นไม่มีตัง <coughs> เป็นคนที่ไม่เคยไม่ได้ทิ้งทรัพย์สินสมบัติไว้ยากจนก็ตามแกดูแลอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับแกไม่เอาพ่อแม่นะครับอาเทเกชาราอยู่แกไม่ยอมพาไปไหนให้อยู่ในบ้านยอมนั่งนอนติดเตียงยอมล้างขี้ล้างเยี่ยวให้ยอมเช็ดตัวให้อยู่ตลอด แต่ถ้าหากว่าพี่น้องเอ้ยสมัยนี้หมากแรงนั่น นะครับลูกหลานเรานั่น วันไหนเด็กต้นเนี่ยไม่มีทรัพย์สินสมบัติทิ้งไว้ให้มันเลยถ้า มันป่าตื้อไปไหว้บ้านคนชาราเสียเลย นักเขาเรียกคนที่ไม่มีศาสนาไม่ได้เรียนศาสนาไม่รู้บุญคุณของพ่อแม่พี่น้องครับเอาไปไหว้ที่อื่นเสียเลย ถ้าพ่อแม่คนไหนได้มีทรัพย์สินสมบัตินั้นแหละแต่มาเวียนตอมเลยว่าแมงวันนะครับอันนั้นชัดมากถึงนี้ชายผู้นี้นบีเห็นมานะแกว่าแกเห็นเลยว่าผู้ชายผู้นี้นั้นตอนมาเลกาตเมื่อเมาชีวิตนั้นปรากฏว่าแกเคยทำความดีกับพ่อแม่ Maka menolakkan ia daripadanya oleh buktinya akan sakaratul maut. ดังนั้นความดีตัวนั้นแหละความดีที่ทำนะครับที่เขาเคารพภักดีต่อพ่อแม่นะเห็นไหมอ่ะ มันเกิดประโยชน์ให้กับเราเลยเลย เกิดประโยชน์อะไรอ่ะความดีทั้งหมดนั้นที่เราทำไปนั้นต่อไปมันจะมาเป็นเพื่อนรักของเรามีชีวิต มาช่วยเราอยู่ข้างๆตลอด หายไหนความดีแต่ทำดีกับพ่อแม่เคารพภักดีต่อพ่อแม่ตอนนั้นนั้น ทำไมอ่ะได้มาป้องกันเขาจากตอนที่วิญญาณจะออกจากร่าง มาป้องกันเขามาเลยกันมุติมาเอาวิญญาณเลยเขากำลังนอนพ่ายใจอยู่คนข้างๆนั้นอ่านอ่านยาซีนเต็มหมดแล้ว นะครับปรากฏว่า ความดีตัวที่เคารพภักดีพ่อแม่นั้น มากันมาเลกันมูล นะครับให้วิญญาณของเขานั้น ได้ต่อชีวิตขึ้นไปเลย และไงไงว่าต่อประกันชีวิตขึ้นมาเลยไง นะครับเขานี่คือมีโอกาสมีชีวิตต่อไปเลยตั้งตั้งแต่ว่าได้เวลาที่เสียชีวิตแล้ว นะครับแต่ในที่สุดความดีแต่เคารพภักดีต่อพ่อแม่นั่นแหละมาช่วยเหลือตัวของเขานั้นได้ต่อชีวิตยาวขึ้นไปเลยเขาก็เลยไม่เสียชีวิตหาถึงนี้สำคัญมากปะมะพ่อแม่นะครับที่มีชีวิตอยู่ที่เกชาร่าอยู่ที่ญาย่ออยู่ที่อยู่กับเรานอนติดเตียงนั่นคือสวรรค์สวรรค์ในบ้านครับสวรรค์ในบ้านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอามาให้เราแล้ว แต่ถ้าเราเอาไม่เป็นเลยอย่างที่นะครับอ่าที่จะเอาแกไปไว้ในบ้านคนชราที่รำคาญนะไอตัวคำว่ารำคาญนั่นคือนรกในร่างเรา นะครับสำคัญที่สุดเลยเห็นไหมอ่ะนั่นคือความดีสามารถมาช่วยเหลือเขานั้นต่อที่วิญญาณจะออกจากร่างได้ทันทีนั่นคือนบีไปเห็นมาชัดเลย Dan aku lihat seorang lelaki daripada umatku และนบีก็ได้ไปเห็นอีกท่านหนึ่งเหล่าชายคนหนึ่งเหล่าจากอุมัตของแกนะ นะครับแกได้เห็นแกว่า sungguhnya telah dikeraskan atas kuburnya แท้จริง โทษกูโบฮิป โทษกูโบนี่ทำท่าจะฮิปคามาแล้ว พอได้เนี่ยทุกคนตั้งแต่นบีอาดัมจนกระทั่งถึงคนสุดท้ายเวลาเสียชีวิตไปนั่นพี่น้องครับ ทุกคนนั้นจะโทษกูโบฮิปการฮิปมันแตกต่างกัน ถ้าคนชั่วนะมันจะฮิปเนียนเหมือนกับว่าโทษต้นโทษงูเลื่อมรัดจนกระทั่งโดกนี่สร้างเข้าในกันทรมาน นั่นก็เรียกคนที่ไม่ได้ผ้าความดีไป ไม่มีเพื่อนที่จะมาช่วยเหลือถึงนบีว่าแกเห็นชายคนนั้นนะกูโบทำท่าที่ฮิปแหละเข้ามาใกล้ๆเลยนี่นะครับปรากฏว่าในลักษณะตรงนั้นนั้น maka didatangkan akan dia wudu ดังนั้น นะครับน้ำละหมาดน้ำมายังนะครับอ่าก็เลยมาปกป้องเขา maka melepas dia daripada seksa kuburnya ดังนั้นทำให้เขานั้นพ้นจากการลงโทษของกูโบ ตอนนี้กูโบที่ฮิปแรงแล้ว นะครับที่ต้องลงโทษแล้วนี่ปรากฏว่าน้ำมายังนั้น เห็นไหมอ่ะผมบอกแล้วความดีทุกชิ้นมันมีชีวิต เราได้จะไปเห็นในตอนในวิญญาณเราต้องออกจากร่างก่อน วันนี้เราไม่เห็นครับ น้ำมายังที่เราทำสมบูรณ์แบบที่เราทำเรียบร้อยไม่ได้ทำหลอกๆนะครับไม่ได้ทำให้มันผ่านผ่านจบจบไปเสีย นะครับเราทำแบบสมบูรณ์แบบทำแบบเรียบร้อย ล้างมือเรียบร้อยบ้วนปาก นะครับตอนที่ล้างหน้านี่ถือว่าเย็บสำคัญที่สุด นะครับอ่าต้องเนียดที่เรียนหน้านี่แหละสำคัญคือที่ต้องเนียดนะครับถ้าหากว่าเราไม่เนียดตอนที่ล้างเอาน้ำทุกใบหน้าส่วนหนึ่งส่วนไหนของใบหน้านั้นนาละมาเขาเราจะไม่ซ้อคำว่าเนียดคือนึกในใจ คำว่านาไว้ตุนวูดูอาลินไลตาละอันนั้นคือลาฟ้าคำกล่าวถ้าเราท้องไม่ได้มันเป็นสุนัขหรอกนะครับอ่าถ้าเราทำนั่นก็ได้ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่เพราะว่าถ้าเราว่าเราก็ได้ผลบุญถ้าเราไม่ว่าเราก็ไม่ได้ผลบุญแต่ส่วนเดียวว่าเย็บสำคัญสำคัญอย่างยิ่งที่ให้มายังก็เราซ้อคือตอนที่เราเนี่ยนะครับพอนำทุกใบหน้าส่วนหนึ่งของใดเลยแต่ละข้าพเจ้าอันนาลามาเผื่ออัลลอฮฺตาลาอัลฮัมดุลิลละใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าน้ำอยู่ในมือเลยนะเรานะครับน้ำอยู่ในมือเลยเรานึกว่าข้าพเจ้านาลามาอันนั้นไม่ได้ที่ต้องน้ำสุดทุกส่วนหนึ่งส่วนใดของใบหน้านี่คือที่ว่าเย็บเราไม่ทำหลอกๆทำหลังจริงจังเวลาล้างซ้ำครั้งนะครับโทษให้ผ่อนนะครับเขตของการนาลามาเราต้องไล่ที่ข้างพี่น้องมุสลิมินทุกคนต้องไล่ที่ข้าง นะครับมันจะมีและเป็นคอข้างข้างนะอันนี้เขตเชื่อมนี้ได้เลยแต่เราพ้นให้ทำให้พ้นถึงมาฮัดของเขตของการเอาน้ำมายัง ให้พ้นมาข้างข้างข้างเลยพอได้อ่ะมันจะมีเกิดรัศมีในวันเกียรมาศใบหน้าเรานั้นถ้าเราทำเชื่อม ต้องข้างนี้เราต้องเลยนะอันนี้เขตมันติ่งหู้นี่ถึงติ่งหู้ตรงนี้อันนี้เขตของมันก็ใช้ได้แล้วแต่เราทำให้ผ่อนไม้ข้างๆมาเลยนะครับดีเลยก่อน นะครับซึ่งเราโทษให้ละเอียดเตคิวนี่นามพยายามให้โทษข้าวไปในนั่งกันอย่าอย่าเอานามมาโทษใบหน้าที่เดียวไม่ได้โทษสักอย่างนึงอันนั้นเขาเรียกการละมาอานาละมาของเรานั้นที่ไม่ปลอดภัย นะครับ ทำอย่าหลอกๆโทษมาให้ชัดชัดเจนแต่ใบหน้าเตหูนะครับนึงเวลาโทษนะก็หลับตาสักนิดให้น้ำข้าวไปข้างๆนะครับอ่าไหลมาเรื่อยๆนะครับแต่ข้างๆจมูกตรงนี้น้ำต้องเข้าข้างๆส่วนในด้านในมูกนั้นมันไม่เกี่ยวแล้วเอาแช่มไผ่นอก นะซึ่งหญิงคนมียางโง่นั้นต้องสร้างอีก นะครับพอมันจะอยู่ที่เชื่อมข้างบนข้องเขตใบหน้าอยู่เลย นะครับอ่ามีนวดยางโง่ต้องสร้างพยายามให้น้ำทุกไอ้มด นี่ทำไม ซูน่าไอ้ทำซ้ำครั้งอ่ะพออะไรอ่ะจะได้ยำไงเทส่วนเทกำลังบอกของอยู่มันจะได้มาทับไหม พอได้ซ้ำครั้งมันจะมาทับน้ำทุกใบหน้าหมดนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดชีวิตของเราการเอาน้ำมายั้งเทไม่หลอกๆนะครับเททำอย่างเรียบร้อย โดยเฉพาะเทล้างเท้า เทตีนนั้น นะครับนั่นคือเป็นรุกกลนั่นการการเอาน้ำมายั้ง เวลาล้างเท้าเรามักจะไม่เคยยกเท้าซึ่งน้ำฝ้าเท้ามันไม่ขาวไม่ขาวตีฝ้าเท้าดิพอตั้งมานี่ปั๊บตึงใส่เกลือกหลาบางคนเกลือกเกลือกแบกหุ้มซ้อนมานี่อ่าหุ้มที่ที่ข้างบนนั่นจะเป็นนั่นให้ไหมอ่ะซึ่งเราไม่ทอดเกลือกเราล้างรุ่นบนรวดสิ่งเดียว เอาเอาหยัวไปเตะก๊อกแต่ว่ามันไม่ทุกตีข้างบนฝ้าเท้าเราไม่ได้ลูบซึ่งในตีลาวหานี่ละเอียดนะเขาเดี๋ยวเราเราทำต้องละเอียดในพอเราเนี่ยจะต้องไปมายังในนิ้วตีนนั้นเราต้องใช้นิ้วก้อนด้านซ้ายเนี่ย แย่งข้าวไปให้นิ้วตีนข้องนะครับข้องระว่างระว่างนิ้วข้องเท้าต้องแย่งข้าวไปนะครับพอมาด้านฝ้าแล้วก็จะใช้แย่งข้าวไปเรื่อยๆนะครับซึ่งยกฝ้าเท้าโทให้เรียบร้อยให้สะอาดให้พอมาถึงตาตุ่มนะครับนั่นคือเคสของการเอาน้ำมายังที่เราไม่ทำหลอกๆนะครับอ่าซึ่งนั่นแหละนบีก็เลยไปเห็นชายผู้นี้นะ ปรากฏว่ามีกูโบที่ฮิปเร่งเลยที่ทุกลงตัวเลยนามายังเตก็ทำเรียบร้อยเตซอเตใช้ได้นั่นแหละมาถึงปั๊บมากันก็เรียกมาดันดันกูโบเตจะฮิปเขานั้นให้ปลอดภัย นะครับเขาปลอดภัยจากอาซาบการลงโทษของกูโบนั่นที่นี่คือสิ่งที่จะเป็นเพื่อนเรามีชีวิตมาอยู่กับเราตอนที่เราอยู่ในกูโบนะครับพี่น้องครับน่านั่นคือสำคัญที่สุดต้องละเอียดพอหลังจากนั้นก็ melepaskan dia daripada seksa kuburnya พ้นจากการถูกลงโทษของกูโบ Dan aku lihat seorang lelaki และท่านนบีก็ไปเห็นชายอีกคนหนึ่งแล้วนะครับอ่าไปเห็นชายอีกคนหนึ่งนั้น อ่า daripada umatku จากอุมัตของแกแล้ว bahwasanya terjulat lidahnya นะครับแท้จริงเลยลิ้นนี่ยาวออกมากำลังหลอออกมา นะครับด้วยความเดทรมานเหนื่อยนะ pada bersama daripada masa ด้วยความหิวจากช่วงเวลาหนึ่ง นะครับแกอยากน้ำอย่างแรงเลยตอนนั้นนั้นนบีเห็นมา maka didatangkan dia puasa ดังนั้นปรากฏว่าความดีการถือศีลอดของแกแต่แกบวชมา แต่แกบวชมาในเดือนรอมฎอนแต่แกบวชสุนัต ถึงวันสำคัญที่กำลังจะถึงหลาวันอาชูรอนี่วันที่สิบมุฮัรรอม วันที่สิบมุฮัรรอมนะครับเนี่ยเป็นวันแห่งการที่ว่าสุนัตให้บวชกันนะครับบวชมาประจำคนนี้นะวันที่ว่าแกนั้นอยู่ในกูโบปรากฏว่ายากน้ำอย่างแรง ถึงมาความดีของเขาที่ถือศีลอดนั่นแหละ maka memberi minum akan dia นะครับดังนั้นชายผู้นั้นก็ได้รับน้ำจากถือศีลอดบวชนั้นหิวน้ำมาให้เห็นไหมอ่ะมีชีวิตนั่น การที่เราบวชนั้นมีชีวิต เป็นเพื่อนเราหิวน้ำผ้าน้ำมาให้เขาดื่ม เขากำลังทรายก็กำลังลินหลักๆมัดยักน้ำอย่างแรงเลยเนี่ยนี่ก็จะความดีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะปรากฏให้เห็นได้ชัดเจนตอนที่เราอยู่ในกูโบตอนที่เราอยู่ในวันเกียรมาสนะครับนั่นคือวันแห่งการที่ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่จะหนีพ้นจากความดีที่ทำมาจะได้เห็นไม่มีใครสักคนหนึ่งที่จะหนีพ้นจากความชั่วที่ตัวเองทำมานั้นไปรับผลในตรงนั้นแต่ไปในกูโบและก็ในวันเกียรมาสวันนี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปนั้นมันไม่ปรากฏออกมาให้เห็นนอกจากเราทำด้วยความอิคลาส โดยทำความด้วยความในว่านะครับเรียบร้อยนะครับอย่าทำแบบหลอกๆนะครับอ่าอย่าทำแบบให้ผ่านผ่านผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันนะครับแต่สักวันหนึ่งพอเราไปเห็นในกูโบ พอเราเห็นในตุงประดังมาชาติปั๊บเราจะเสียดาย ไปเสียดายในวันนั้น นะครับไปเสียใจในวันนั้นพี่น้องครับ จบแล้วนะครับไม่มีวันที่จะข้อรองมาจากแก้ตัวไม่เลยครับ วันนี้ในเมื่อเราได้ยินแล้วเราแก้ตัวได้เลย เรามีโอกาสเลยนะครับใครได้ผิดพลาดไปในเรื่องการที่เคยเอานำมายังเออมันหลอกจังเนี่ยทำปือที่ศึกษาครับ เรียนให้รู้ นะครับเรียนให้รู้ของได้เป็นซูนาตซูนาตคือกำไรชีวิตของเรา พยายามทำนะครับอย่าเอาแต่ของแต่เอาแต่เอาเอาพ้นอย่างเดียวเอาเอากำไรบ้าง นะครับก่อนที่เอาน้ำมายังบิสมิลลาห์ นะครับล้างมือ <coughs> ล้างเท้าผ่อนเกตปั่นผือบ้างต้องศึกษาต้องเรียน นะครับหาถึงนี้และนบีสั่งนักหน้าเลยนะครับการศึกษาวิชาความรู้นั้นวาญิบวาญิบจำเป็นบนทุกคนทั้งมุสลิมีนและมุสลิมะ ทั้งหญิงทั้งชายนะครับถึงยุคสมัยนี้มันง่ายและสะดวกแล้วนะครับเติ้นที่เรียนเวลาในช่วงเวลาในก็ได้เติ้นขับรถอยู่ทางสามารถเปิดไลน์เลย ฟังได้อยู่ตลอดนะครับเพื่ออะไรอ่ะเพื่อสิ่งเหล่านั้นนั้นประโยชน์กลับมาหาตัวเราเองนะครับอ่านั่นก็จะใช้เทคโนโลยีที่ให้ผลประโยชน์ในการเล่าเรียนชีวิตของเราเองครับพี่น้องครับการศึกษาเล่าเรียนนี่พี่น้องอย่าละเลย อย่าละเลยมีเวลาห้าเวลาเรียนเราทำมาหากินงานให้ก็ตามหลังมักเรบหลังอิชาให้เวลากับการเล่าเรียนของตัวเองให้มากที่สุดนะครับตรงไหนที่เขามีการสอนเสียสละเวลาไปเรียนเลยศึกษาเลยเพื่อให้รู้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับให้นี่ไงความสำคัญการเรียนนี่คือนะครับสำคัญอย่างยิ่งมากกับชีวิตของเราไม่เช่นนั้นเลยเราจะไปเห็นในกูโบเราจะเสียใจนะครับเออกูเสียดายโอ้ ทำสิ่งนั้นผิดพลาดไปแล้ว นะครับทำไอ้นี้ทำไมไม่ไม่ได้ทำไอ้นั้นทำไมไม่ได้นะครับอิบาดะห์ทุกสิ่งทำมาทั้งหมดเลยทำไมมันไม่ได้ปรากฏขึ้นว่า ไปเห็นในกูโบในลุงมาในปะดังมาชานั้นมันไม่มีโอกาสแล้วห้าโอกาสตอนนี้ที่ดีที่สุดให้กับตัวเรานะ Dan aku lihat seorang lelaki และนบีก็ได้ไปเห็นชายอีกคนหนึ่งต่อไปแล้วนะครับก็อีกหะดีษนะครับนบีไปเห็นชายอีกคนหนึ่ง daripada umatku จากอุมัตของแกนะ นะครับแกได้ไปเห็นตอนไหนอ่ะ sungguhnya telah mengkelilingkan akan dia oleh ah, malaikat ah, Zabaniyah แท้จริงเลยได้มีมาลาอิกาซาบาเนียมาเลกาผู้ที่ทำโทษมาเลกาอาซาบที่จับเราลงโทษนะมาล้อมรอบชายคนนั้นอุมัตของแก Hendak menyeksa akan dia ต้องการที่จะลงโทษล้อมมัดที่มา ลงโทษ Maka didatangkan zikrullah dan tasbih ดังนั้นปรากฏว่ามีซิกรที่ก็กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วันหนึ่งสามร้อยครั้งหรือหนึ่งร้อยครั้งนะครับตัสบีห์ที่ก็กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์นะครับอ่าวันหนึ่งสามร้อยครั้งหรือหนึ่งร้อยครั้งนะเรือเขามายังตัสบีห์กล่าวในมายังตัสบีห์ทั้งหมดนั้นนั้น เป็นความดีเลยอะ melepaskan daripada seksa mereka itu มาคุ้มครองมากันฟางกันมาช่วยอารักขาปกป้องนะครับชีวิตของชายคนนี้นั้นพ้นจากมาเลกาอาซาบมาเลกาซาบาเนียนู่มาล้อมที่ลงโทษชายที่ลงโทษชายผู้นี้แหละอยู่ในกุโบนะปรากฏว่าซิเกต นะครับซอลาวาตัสเบนีนั้นมาอารักขามาปกป้องเขานี่ไงเนี่ยปรากฏการความดี เกิดขึ้นเห็นในชัดเจนว่ามาช่วยเหลือเรา พี่น้องที่รักทั้งหลายชีวิตเรา ชีวิตเราก่อนที่เสียชีวิตนั้นนะครับอ่าบาบอบางคนที่ผมเรียนด้วยบอกแกว่าอย่าลืมนะครับสมว่าให้ได้เจ็ดหมื่นครั้ง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คำนี้นั้นก่อนตอนที่เสียนั้นต้องสมต้องสมไว้แล้วถึงเจ็ดหมื่นครั้งก่อนตาย นะครับเจ็ดหมื่นครั้งนี้ต้องทำตั้งไว้ให้ได้เลยนะครับแต่ละคนต้องหนึ่งแล้วมาตัวเองว่าเคยส้มได้หรือไม่วะได้เท่าไรแล้ววะชีวิตเราก่อนที่ตายนะนะครับเขียนตั้งไว้เลยพอได้เจ็ดหมื่นอัลฮัมดุลิลละ แล้วก็ทำให้เลือกไปกว่านั้นเลยนั่นเขาเรียกความสำเร็จของคนเรา ที่จะมาในกูโบมาเลกาอาซามาล้อมนะ มันจะมาปกป้อง มาคุ้มครองดูแลเรานะครับไม่ให้มาเลกาเหล่านั้นนั้นมาลงโทษเรานะครับแล้วก็ซอลาวาตนบี ซอลาวาตนบีก็เหมือนกันนะครับท่านสั่งมาว่า เจ็ดหมื่นครั้งก็เหมือนกันทำไว้ให้ได้ซ่องอย่างนี้ส้มตั้งไว้ให้ได้ให้ได้เปี่ยมพร้อมก่อนที่เสียนะส้มไว้เลยสะสมตั้งไว้เลยเพื่อชีวิตของเราหากทุกคนนี้นั้นต้องกลับทับละหมาดตัวของผมคนที่กำลังแรงอยู่นะครับแล้วก็ตัวของพี่น้องทุกคนว่าตอนนี้นั้นพี่น้องได้ทำตั้งไว้เลยยังถึงเลยยังเจ็ดหมื่นครั้งที่ชีวิตที่กำลังนะครับกำลังมีอยู่ตอนนี้นะกำลังได้ยินอยู่นั้นนะครับก่อนจะจากโลกนี้ไปนะครับสิ่งเหล่านี้คือมันจะมาปกป้องเราเป็นเพื่อนเรามาอารักขาเราตอนที่เราอยู่ในกูโบนะครับตอนที่อยู่ในวันเกียรมาสเป็นเพื่อนกับเราที่ดีที่สุดนะครับชีวิตเราทุกคนนึกป่าไม้ไม่มีอะไรมากในกูโบอย่างเดียวถึงนั้นแหละพยายามอะไรที่เป็นเรื่องอามานอะไรที่เป็นเรื่องความดีนะครับที่เกี่ยวกับตัวของเราต้องเตรียมพร้อมตั้งไว้เสบียงอันยิ่งใหญ่ที่ดีที่สุดนะครับที่จะไปรับในกูโบนั่นนะครับวันนี้อามานเถอะปฏิบัติไว้เถอะนะครับพี่น้องนั่นคือ มันกลับรอบมาห้าต่อเราตั้งปีนะครับแต่ถ้าเราไม่อามานเราไม่ปฏิบัติเรามัวรับแต่จะให้เขาทำตามร่างสิ่งเดียวสามวัน เจ็ดวันไส้เซซิบไส้รอยนะครับมันไม่พอครับไม่พอชาย เปิดมาหนังอ่านก้นหูให้เรานั้น ลองไงตอนที่เราเขาทำนูรี่ให้นั้นที่เราไปเราไปกินนูรี่ที่เราอ่านต้นคิดแรกดิเขาอ่านก้นหูให้นะที่ได้มาสักร้อยครั้งอ่ะนะครับเขามานั่งอ่านอ่านซิกรุลลอฮ์ให้นะดีเกตให้เรานั้นที่ถึงไม้อ่ะร้อยครั้ง แต่ก็ที่ส่งให้เรานะ จึงทำแค่สามวัน บางแห่งทำแต่เจ็ดวันหรอก ยิ่งเทมซ้ำนะครับทำหัวชาแล้วกับกลับถึงสมัยก่อนนะเขาทำนะเขาฟากูโบโรก็ไปอยู่บนกูโบ นะครับเขาห้าคนเดียวอ่านฉับฉับกุรอานนะสามสิบย่อยนะ ให้มาอยู่บนกูโบถึงยุคสมัยนี้มันสะดวกคือเด็กปอนอนะครับอ่านั่นแหละพอไรอ่ะเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เต็มที่ เพราะว่าตอนที่มาเลกา กำลังสอบสวนนั้นมันเบาบางอีเพราะว่ามีผู้คนที่กำลังอ่านกุรอานอ่านยาซีนหนังสือได้ เทกอยู่บนกูโบเรานั้นไม่เนียดกระถึง ถึงเส้นเราคิดแรกที่ต้นทำนูรีเทบาน นะครับทำนูรีเทบานต้องเขียนเชื้อติดไว้ ถึงสิ่งที่ในยิวอยู่ในว่าใจนั้นเรามองไม่ใจเห็นเราไม่ใจเห็นนะ ต้นที่ใช้ตัวซับที่ใช้แอปตัวนี้มายิงในว่าใจคนนี้แหละดีว่ามันอมมันเนียนให้ไหมวะ นะครับมองไม่เห็นครับ มันไม่เมื่อตัวซับมันไม่เมื่อเรื่องแอปตัวไปในการเรื่องกิบลาดอะไรนี้เห็นได้ชัดเจนแต่ในว่าใจเรานะไม่มีใครเห็นหรอก ซึ่งเราทำไปนั้นถ้าว่าเขาไม่เนียน มันก็ไม่ถึง เขาได้แต่กินใช้กระลอบบานพ้นระบวนการกินนั่นแหละ เป็นการสดากะอันนั้นแหละจะมาถึงแต่การอ่านนั้นมันไม่ถึง ถ้าเราไม่เนียดถ้าเราไปโยเดกูโบบางนักซื้อบอกว่าไม่เนียดนั้นถึงเลย ไม่ต้องเนียดจะจะใครมานั่งอ่านแหละนะครับหาถึงนั้นแหละเราต้องการที่เอาเท้านั้นหรอกหรือ นะครับถึงวันนี้นะเราต้องทำได้ตัวเองเลยเจ็ดหมื่นครั้งเลยละอิลลัลลอฮ์เปลี่ยนไว้เลย ศอลาวาตเจ็ดหมื่นครั้งเปลี่ยนไว้เลยอัลลอฮ์มาศอลลีอาลาซัยยิดินามุฮัมมัดแค่นี้เองไม่ได้ยาวว่าแค่นี้เองให้ได้เจ็ดหมื่นนะก็อยากศอลาวาตอัลลอฮ์มาศอลลีอาลาซัยยิดินามุฮัมมัดอัลลอฮ์มาศอลลีอาลาซัยยิดินามุฮัมมัดแค่นี้เองไปนั่งนับว่าให้ได้เจ็ดหมื่นครั้งชีวิตของเราพี่น้องครับนั่นคือเสบียงของเราจริง ของที่เขาส่งมาให้ที่หลังสามวันเจ็ดวันใส่สี่สิบนั้น นั่นคือนิดแรงไม่มีอะไรให้กับเราเนาะก่อนทำดีละ วันนี้นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องเรามัสยิดบ้านไซโปนะครับทุกท่านนะครับที่มีอีมานที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนี้นะครับอ่าที่อยู่ในอามันอิบาดาตอะไรที่เป็นคำอามานเป็นเรื่องราวที่ดีๆเกี่ยวกับประโยชน์กับเราเอาไปอามานขออัลลอฮฺเปิดใจฮิดายะห์ให้เราทุกคนด้วยนะหลังจากนี้ก็พูดผิดพลาดคำนี้ก็ไม่ดีแต่ว่าไม่เข้าไม่ตกสเปคหรือว่าอ่าอ่าไม่สวยงามข้ออีเซนกันข้อมาพี่น้องทุกคนกันนะครับขออัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้รักษาละมาหาเวลาจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างได้เถิดอามีนยารอบบัลอาลามีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสอัลลอฮุมะร็อบบีซิดนาอิลมันนาฟิอาอิสตะญิบดุอานาซุบฮานะกัลลอฮ์บิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อล